One, two, three, come on!
Come on, come on.
นะคะ ตอนนี้ค่ะพ่อค้าน้อยมาส่งแล้วค่ะ นี่ มาส่งแกงเขียวหวานแล้วเหรอคะ ครับผม
อร่อยแล้วครับพ่อหมา
ป้าฝ้ายให้อันนี้เป็นทิปนะคะสำหรับพ่อค้าน้อยนะของป้าฝ้ายนะ ขายดีขายดีนะลูกนะ ขอบคุณมากค่ะอร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยครับ
เหรอครับเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งไปป้าฝ้ายเอาอันนี้ให้แป๊บนึงค่ะ
อยู่ในรถไหมเหรอ
อ้าวมีอะไรรถเหรอคะ
ปลดล็อกรถกุญแจอะ
กุญแจ อ้าวกุญแจรถพี่
แล้วคุณว่า
เอาไว้ไหนอะคะ
ก็แถวนั้นน่ะ ที่กระเป๋าใช่ไหม
อยู่ในกระเป๋า
ไม่แถวกระเป๋าอะ
แถวกระเป๋า ให้พ่อค้า ไปขายของใส่ผ้าแมสด้วยนะครับนี่นะคะรูปอะไรเนี่ย
ก็เลยเรียกว่า
ชอบไหมครับชอบไหม ขายดีขายดีนะครับผมสวัสดีพี่ยูเรียง
สวัสดีครับ
กอดพี่ยูเรียงกอดพี่ยูหน่อย
อายอายอาย
กอดพี่ยูหน่อย
อาย
จะไปละ
อาย
บ๊ายบาย ค่ะคิวเยอะไหมซันแต่ว่าออเดอร์เยอะไหม
บ้านพวกญาติๆของทาง อะไรครับ
อ๋อขายดีขายดีนะ ก็แล้วแต่ว่าวันจะทำอะไรเหรอ
ใช่
ยังไงบอกด้วย
เราต้องเรียนรู้ว่าเราจะทำยังไง ถ้าเราจะทำเราก็โพสต์ไว้เลยถ้าใครจะเอาเราก็จะได้จัด
บ๊ายบาย มากินข้าวกันค่ะ กินข้าวกันมากินข้าวกันเลยสวัสดีค่ะคุณฝ้ายนะคะวันเสาร์นี้ค่ะก็กินข้าวที่บ้านนะคะแต่ก็ขอแวะออกมาซื้อกล้วยทอดไปกินด้วยนิดนึง ร้านป้าจะเปิดไหมเอ่ยเรามาลุ้นกันนะคะ เปิดค่ะเปิด เอา กล้วย20มัน10ค่ะเหมือนเดิม เป็นป้าแถวบ้านคุณฝ้ายค่ะ ตอนแรกก็ลุ้นๆอยู่ว่าฝนตกตอนเช้าๆอย่างนี้แกจะมาขายไหมแต่แกก็ขายค่ะอยากกินพอดีเลย นี่ <laughs> พอดีว่าเดี๋ยว เรากลับไปบ้านนะคะ เราจะได้ไปดูเมนูอาหารบนโต๊ะอาหารของครูฝ้ายค่ะว่าวันนี้ครูฝ้ายกินอะไรบ้าง พี่อยู่ทำกับข้าวอะไรให้ครูฝ้ายกินบ้าง แล้วก็ครูฝ้ายอุดหนุน แกงเขียวหวานจากแม่น้องคูณนะคะ น้องจ้าน้องสาวของครูฝ้ายเองค่ะ มากินด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ
มีขนุนเอาไหม
ไม่เอาค่ะ ไม่กินนะคะ อยากกินกล้วยทอด เพราะว่าขนุนที่บ้านก็มี ยังไม่โต นะคะ เช้าวันนี้ตอนเช้ามาก็อากาศแจ่มใสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ไปกินข้าวกันแล้ว หิวมากเลย หิวมากเลย แต่ก็มาซื้อกล้วยทอดไว้ก่อน ไปกินด้วย จัดบนโต๊ะอาหารค่ะ ที่บ้านครูฝ้าย ได้แล้วนะคะ แต่หนูก็ลองชั่งดูก่อน อ๋อ เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ ได้มาแล้วค่ะ นี่นะคะ กล้วยทอดนะคะ กับมันทอด กล้วย 20 มัน 10 เหมือนเดิมนะคะ ยังไม่กินหรอก เดี๋ยวไปกินที่บ้าน ดมออก วันนี้จะดมให้ดูเป็นตัวอย่าง อวด ดมอวด ได้นะ ได้แหละ ทำแล้ว วันนี้ดูเหมือนจะกรอบนะคะ แต่ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ <laughs> อันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ไม่ใช่อากาศนะ หนูพูดถึงอันนี้นะ จะถึงบ้านแล้วค่ะ จะได้ไปกินข้าวแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้กินทันทีเนาะ เดี๋ยวพี่จะต้องผัดผักชายาให้หนูก่อน วันนี้ก็จะมีอะไรบ้างเราไปลุ้นด้วยบนโต๊ะอาหารไฟนะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะ วันนี้เราพักค่ะ เราไม่ได้ไปส่งทุเรียนนะคะ เราจะอยู่บ้าน เราจะทำกับข้าว กินข้าวกันที่บ้านค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย และนี่นะคะคือโต๊ะอาหารของครูฝ้ายค่ะ แล้วก็อาหารมื้อนี้นะคะ วันเสาร์ค่ะ นี่ครูฝ้ายภูมิใจนำเสนอ อันนี้คือนมนะคะ นมสดนะคะครูฝ้ายทำเป็นฟรีซใส่ พิมพ์รูปหัวใจค่ะ ฝ้ายจะแกะนะคะ แล้วก็เอาใส่อย่างนี้ เราไม่ได้ทำกาแฟดริปไว้ตรงนี้แล้วนะคะ ใส่ไว้นี่ ใส่ รูปหัวใจนะคะ นี่น่ารักมากเลย ทั้งหมด15ดวง นะคะ เป็นรูปหัวใจ พี่อูทำกับข้าวให้ครูฝ้ายกินครูฝ้ายก็เลยทำกาแฟให้บ้าง นี่นะคะดูกันเลยนี่นะจะเป็นแบบนี้ค่ะ ดู ว่า น่ากินมากเลย ลองชิมดูนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลนะกินได้ไหม เดี๋ยวไปเอานม ละลายก็ได้ แล้วก็อันนี้หนูแช่ มาเพิ่มหนึ่งกล่องเผื่อมันเข้มไปนะคะแล้วพี่ก็เติมเนาะนี่นะคะเริ่มละลายแล้วเป็นเหมือนน้ำแข็งที่ทำจากนมจะได้เอามาผสมให้ออกมาเป็นเมนูแบบนี้กาแฟแบบใส่นมนะคะนี่แล้วก็เดี๋ยวครูฝ้ายขอเก็บอันนี้ก่อนเลยเนาะเก็บก่อน มาดูนี่นะคะภูมิใจนำเสนออีกหนึ่งสิ่งนะคะวันนี้ ทุกเมนูอันนี้ก็คือจากเมื่อวานที่เหลือไม่เป็นไรเนาะคือครูฝ้ายก็เก็บอย่างดีละแล้วก็อันนี้พี่อยู่ทำผัด ผักชยาที่รั้วบ้านครูฝ้ายนะคะทำให้ครูฝ้ายกินค่ะ แล้วก็มีกล้วยทอดที่ไปซื้อมาเมื่อสักครู่นี้แล้วก็มันนึ่งนะคะมันม่วงนึ่งก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะกล้วยนึ่งเหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานนะคะและที่สำคัญคือครูฝ้ายอยากจะโฆษณานี้ให้กับน้องคูณนะคะแม่ของน้องคูณน้องสาวของครูฝ้ายเองได้ทำแกงเขียวหวานนะคะวันนี้มีแกงเขียวหวานแต่ว่าส่งน่าจะเรียบร้อยหมดแล้วค่ะแต่ละวันก็จะมีแต่ละแบบก็เข้าไปดูใน Facebook ของแม่จ้าได้เลยนะคะเจิดจรัสยิ่งยศมงคลแสนค่ะ หรือว่าป้าป๋าของน้องคูณก็ได้พงศิษฐ์บูรณานะคะอันนี้ค่ะ นี่ในหนึ่งชุดเนี่ยเขาก็จะให้แบบนี้มาเลยอันนี้ครูฝ้ายสั่งแบบไม่เอาข้าวเพราะว่ามีข้าวอยู่แล้วแต่ถ้าใครที่สั่งแบบเอาข้าวก็ติดตามได้เลยนะคะมีทั้ง อยู่ใน Facebook แล้วก็อยู่ในเพจนะคะ นี่เนาะมีเป็นอย่างนี้แต่ก็ไม่ได้ใช้เก็บไว้ก่อนอันนี้มีฝาด้วยดีมากเลยอันนี้เป็น พริกน้ำปลานะคะอาจจะไม่ได้กิน อันนี้ครูฝ้ายเสียดายถ้วยอ่ะอยากจะเอาถ้วยเก็บไว้ใช้ ยังไม่ใส่ดีกว่าขอถ้วยค่ะเดี๋ยวไปหยิบถ้วยก่อนถ้วยที่เป็นแบบ ถ้วยกับข้าว นี่ดีกว่า นี่ดีกว่า ใส่แกง เช็ดเผื่อมีฝุ่น เช็ดเช็ดเช็ด นี่นะคะ นี่เราจะแกะ แกงเขียวหวานไก่ค่ะ สูตรอยุธยาเลยนะคะ ย่าของคุณย่าของน้องคุณเป็น คนสอนแม่จ้าเอง อันนี้ก็จะเป็นสูตรแบบอาหารไทยแท้ค่ะแบบนี้ ก็จะถึงพริกถึงขิงถึงเครื่อง ใส่ลงไปเลยเราจะได้นี่นะคะโอ้ได้เยอะนะ ไก่ทั้งนั้นเลยอ่ะดูสิคะของดีๆทั้งนั้นเลยนี่นะคะเนื้อไก่40 บาทเองค่ะอันนี้นะคะ40 บาทเองแล้วก็ถ้าใครที่อยากมีแบบข้าวก็สั่งแบบมีชุดข้าวด้วยนะคะก็มีเหมือนกัน40 บาทเหมือนกันค่ะเอาไว้เก็บยางไว้ใช้ดีกว่า เก็บนี้ไว้ใช้ดีกว่า เก็บไว้ใช้นะคะเดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันนะคะเดี๋ยวเราตักให้ดูเลยว่ามีอะไรยังไงบ้างนะคะ ทีนี้มีไก่เนื้อไก่ทั้งนั้นเลยนะคะแน่นๆเลยโอ้ นี่แล้วก็มีมะเขือนิดหน่อยนะคะผมชอบเลยแล้วก็ดูน้ำแกงสิ ข้นๆเลย นี่น่าทานมากเลยเดี๋ยวดมกลิ่นก่อน หอมมากเลยค่ะเดี๋ยวครูฝ้ายขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะขอให้ทุกคน หยุดอยู่บ้านอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เด็กๆก็อย่าลืมทบทวนตำราด้วยนะคะ เราจะเปิดเทอมกันใน อีก1 เดือนข้างหน้าก็ให้ดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูฝ้ายด้วยนะ อย่าลืมนะคะ แล้วถ้าไม่อยากพลาด คลิปดีๆสนุกๆของครูฝ้ายในแต่ละวันก็กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย